สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเบนซ์คนเดิมอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่องอะไรไปครับนักเรียน ทศนิยม2ตำแหน่งเนาะวันนี้เราก็ยังอยู่เรื่องทศนิยม2ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นอะไรนั้น พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ครับให้นักเรียนนำหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไปที่หน้า 61 เลยนะครับ ถ้าเปิดแล้ว มาดู โจทย์กันเลยเนาะนักเรียน พิจารณาการระบายสีแสดงเท่าไหร่เนี่ย อ่านว่าอะไรครับ 0.72 ไม่อ่านว่า 0.72 นะ ไม่อ่านอย่างนั้น อ่านว่า 0.72 นะ เนื่องจาก 0.72 เนี่ย มันเกิดจากอะไรนักเรียน อ๋อ มันเกิดจาก 0.7 บวก 0.02 ซึ่ง มันสามารถแสดงว่ารูปพวกนี้เกิดจากการระบายสีได้ดังนี้เลยเนาะนักเรียน ขั้นที่ 1 ระบายสีพิจารณา 0.7 เนาะ 0.7 เนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับ เศษ7ส่วน 10 บวกกับ 0.02 ก็คือ เศษ2ส่วน 100 เราพิจารณาส่วนนี้ก่อนเนาะ ก็คือเศษ7ส่วน 10 เนี่ยก็คือระบายสี 7 ส่วนใน 10 ส่วน หรือเศษ7ส่วน 10 จะได้ส่วนที่ระบายสีแสดง 0.7 ดังนี้นะครับนักเรียน ก็คือมี 10 ส่วนระบายไปกี่ส่วน 7 ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 ถูกต้อง พอมาดูพิจารณาส่วนนี้เรียบร้อยแล้ว ก็มาพิจารณาเศษ2ส่วน 100 ต่อเนาะ ขั้นที่ 2 นะครับ แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสีเพิ่มอีกเท่าไหร่ 2 ส่วนจาก 100 ส่วนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเศษเท่าไหร่ครับนักเรียน เศษ2ส่วน 100 แสดงว่าจาก 100 ส่วนที่เท่าๆกันเนี่ยระบายสีไปแค่กี่ส่วน แค่ 2 ส่วนเนาะ ยังไงดู แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสีเพิ่มอีก 2 ส่วนจาก 100 ส่วน หรือเศษ2ส่วน 100 จะได้ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดเป็นเศษ7ส่วน 10 กับเศษ2ส่วน 100 ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.72 ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนที่ เราแรงเงามาแล้วจากไหนครับนักเรียน จากข้างบนนี่ แต่มันยังเหลืออีก 2 เศษ2ส่วน 100 ก็คือ 2 ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะ ดังนั้นทำไม เนื่องจาก7เศษ7ส่วน1เศษ7ส่วน 10 เนี่ยคือ เศษ70ส่วน100ทำไมถึงเป็นเศษ70ส่วน100ล่ะ ก็คือคูณ10ทั้ง บนแล้วก็ล่างเนาะทั้งเศษแล้วก็ส่วนจะได้เศษ7ส่วน100เนาะ ดังนั้น 0.72 จึงเท่ากับเท่าไหร่ครับเหมือนที่ครูเขียนไว้ข้างบนเลยก็คือเศษ70ส่วน100บวกกับเท่าไหร่ เศษ2ส่วน100ไม่ยากเลยเนาะนักเรียน ข้อพวกนี้ลองนักเรียนลองไปทำกันดูนะครับสงสัยก็ถามครูได้เนาะ